ฮะ พูด
ยายแดงเขาบอกว่า
บ่บอกว่า บอกอยู่ บอกได้แถวเดียว
เนี่ย ถูกมานับอีกก็ได้ 40 หนึ่ง หม่องนี่ก็
นี่ก็แม่นนะเนี่ย
เอ้า ยายแมมไปไหนแล้ว ยายแมมอีกผู้หนึ่งไปไหน
นี่
จักแล้ว
คอยไปหาพระเจ้าเข้า
สวัสดีนะ
สวัสดีจ้า
มื้อนี้
อ้อย
รถมากินอ้อย
ลงผัดเปียก
เออ
ร้อยเดียว
โอ้ย เดี๋ยวเปียกได้อยู่ ได้อยู่ บ่เป็นหยังดอกนี่ กองนี้ก็แม่นนะนี่ อันกองนี้ กองนี้เอาขึ้นไปเลยนี่ นับแล้ว
ฮอดร้อยใด
นี่ละ ตั้งแต่แถวนั้นพวงไว้ นี่ จะพูดมานี่
สองแถวนี้บ่
สองแถวนี่
ฮอดอันนั้นนั่นวะน่ะ
นั่นละมองพวงไว้น่ะ
เออ เออ เฮ็ดจั่งซั่นแหละ เจ้าเอาอันนั้นไว้ให้เขา
เออ
เอาข้างไว้ให้เขา
โอ้ จมหัว หนัก
อ้อย เราคือหนักดีวะเนาะ
เอาปุ๋ยกายังใส่ ปุ๋ยของเพิ่น เอากายังใส่
คุณซึก ฮะ 1433 บ่
1433 คุณซึกบ่ ไปเอาใส่
หน้าอัน หน้าเอราวัณ กศน. หน้ากศน.
หน้ากศน.
สอบละ 600 กว่าบาท
โอ้ย ไปเอามาใส่อยู่เนี่ย
เดี๋ยวนี้
เอามาใส่อ้อย
เอา เดี๋ยวจักสอบ
สาม
เดี๋ยวคันมันบ่พอข่อยจะเอามาเพีย เอาบ่
เออ เดี๋ยวที่ไปกดเงินไปซื้ออยู่น่ะ เออ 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 จงเงินไว้อยู่ 3,000 จงเงินไว้อยู่ 3,000 ที่ไปซื้อปุ๋ยมาใส่อยู่น่ะ คิดว่า
หนักอีกต่างหาก อ้อยน่ะ
ถ้ามันใส่นี่ ถ้าบ่มีน้ำใส่ น้ำใส่มันบ่
น้ำอิหยัง
น้ำหดบ่
น้ำบาดาลอย่างดีกว่า เขาเจาะน้ำบาดาลนี่แต่เรา
เออ นี่ละน้ำหดแล้ว
เออ แล้วบ่ แล้วอีเฮ็ดระบบอันอีหยังสายน้ำหยด
สายน้ำหยด เออ เออ บัดนี้
อ๋อ เจ้าบ่ใส่เกิบเลยอ่ะ
อุ้ย แบบนี้แล้วล่ะ อุ้ย เขาบอกกันใส่เว้ย เมื่อวานนี่ 5 โมง
แล้วออกบ้านหัวฝายมาแล้ว แล้วเพิ่นกลับ
อ้อยหนักที่นี่เนาะ อู้ หนัก หนักอีหลีนี่ สั่นๆ หนักขนาด โอ้ มันบ่หนักเด้อ ตั้งขึ้น <laughs> มันบ่หนักเด้อตั้งขึ้น ดีฮอด 200 บ่ หนัก
เจ้าตัดให้มันแล้ว เจ้าสิว่ามันฮอด 200 บ่หยัง บ่มีผู้ใดมาตัด มีแต่เจ้าหั่นล่ะ
แม่นแล้ว
เจ้านำผู้เดียวเด้ ยายสมพินมาแล้ว ตาสมมาแล้ว
เขาไล่เท่าไหร่ พันธุ์อ้อยเจ้าของอะ ตุ๊ตุ๊
ทั้งไถทั้งหยัง
ทั้งไถทั้งหยัง 2,000 ติ
2,200 ทั้งไถทั้งปลูกนะ
เตี้ย